เกิดอะไรขึ้นใบเตยสุธีวันโพสต์เชิงตัดพ้อชีวิตแฟนคลับแห่ให้กำลังใจ ทำเอาแฟนๆอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนักร้องสาวสุดเซ็กซี่ใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยามที่ก่อนหน้านี้ได้แพ็คกระเป๋าพาคุณแม่และลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์ ท่ามกลางกระแสดราม่าหลังจากมีชื่อเข้าไปพัวพันคดี forex3d ซึ่งเจ้าตัวได้ควงดีเจแมนสามีหนุ่มออกมาแถลงข่าวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดไปแล้วนั้น ล่าสุดใน Facebook ส่วนตัวของใบเตยสุธีวันกับโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อชีวิตโดยระบุว่าคนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความออกไปก็มีเหล่าเพื่อนๆและแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจกับนักร้องลูกทุ่งสาวกันเป็นจำนวนมากค่ะ